สวัสดีค่ะ ตบมือ
อะไรคือตบมือ
ตบมือก็คือให้คนตบมือไง ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้วงเวลา ใครตัวดำจัง
เป็นมีความเป็นเงาด้วย
เพื่อนเพื่อนสาวมาจากมาหาจากต่างประเทศเพื่อนสาว
เพื่อนสาว
ดูบรรยากาศสิ อุ้ยเฮียน่ากลัว <laughs> ติดทะเล ริมน้ำ สวยใช่ไหม อันนี้เพื่อนสาว
กูใช่ไหม มึงก็บอกเขาไป
You can speak English
มึงก็บอกเขาไปว่าเพื่อนสาวมึงน่ารัก
ไม่ มึงเป็นเพื่อนสาวของกู นางอุตส่าห์มาหาจากอเมริกา ยู เอส เอ วันนี้นะคะ เราก็ชิวๆกันสองคน
แดดออกแล้ว
เดี๋ยวเฮียกูนั่งร้อนพุงอยู่ในนั้น แล้วก็ สวยใช่ไหมล่ะ มีความสวยสดงดงามมึงมึงกูร้อนพุง เดี๋ยวกูตัวดำ กูไม่อยากตัวดำแบบมึง กูไปอยู่ตรงนู้น หลบแดดก่อน อ่ะย้อนแสง โอ้ my god น้ำเย็น โอเค กลับมาแล้ว สัญญาณไม่ดี ไม่ได้ปิด Wi-Fi เมื่อกี้ มาแล้ว มาแล้ว มึงจริงๆ พอลงน้ำมามันก็ไม่ค่อยหนาวหรอก สวัสดีวรพล สวัสดีพี่เพียว มันเห็นน้ำไหมวะ แป้งก็มองไม่เห็นว่ามันเห็นน้ำไหม มึงเนี่ยถ้าตอนนี้ถ่ายรูปกู <laughs> กูขย่งเพราะว่าเดี๋ยวผมกูเปียก อยู่กับเพื่อนสาว
ไม่สวย อืมเห็นทะเลไงมันเลยไม่สวย
ต้องไปเห็นทะเลอีก
ไม่สวย พอละ
เอ้า
กูว่ายน้ำนะ
อ้าว โทรศัพท์ตกน้ำ ไม่เอา ไม่น่ารักเลย ไม่พูดแบบนั้นนะคะ ไม่น่ารักเลย น้ำเย็นมาก นึกว่าใส่น้ำแข็งอยู่เหอะ จริงๆ นึกว่าใส่น้ำแข็งอยู่ในน้ำ มันเย็นมากค่ะบอก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซีตัสพัทยาค่ะ เพราะอะไร พกชุดว่ายน้ำมาสามชุด หนาวมาก น้ำเย็นมากจริงๆ มันไม่ได้โกหก ก็สวยเอาพี่ปิงรูปที่มึงถ่าย แต่รูปมึงน่ากลัว
เร็ว
หัวชิง
กินมาดิเอา
พี่หลี หนาวหมี พี่หลีดูดิหนูพูดจริงที่นี่มันแบบ มันดีงามไหมล่ะอ่ะดู นั่นทะเล นี่สระว่ายน้ำ อันนั้นเพื่อนสาว อันนี้อุปกรณ์ของแป้งโกะ อันนี้ซีตัสพัทยาค่ะห้องก็สวย ใครอยาก booking เดี๋ยววันนี้ไปรีวิวห้อง อุ้ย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  หนาว น้ำเปียกพุงหนาว เดินกลับมาที่ซีตัสพัทยา ลงไปแล้วอยู่ในอัลบั้มไงไปดูบ้างเดเออเจ้ไปดูบ้างเด ลงอยู่ในอัลบั้ม ในอัลบั้มของแป้งนี่แหละมีมีวิลล่าใช่ไหมที่เคยลง มีวิลล่าแล้วก็มีที่นี่ที่พัทยามีสองที่ สวัสดีค่ะ หนาวมาก ไม่กล้าลงเต็มตัว อากาศมันหนาว อากาศไม่ได้หนาวหรอกแต่น้ำมันเย็น ดุอยู่โอ้ไม่ดุไม่ดุเจ๊ใครจะไปกล้าดุ ลองเข้าไปดูรูปมีรูปห้องแล้วก็รูปสระว่ายน้ำแต่ตอนนี้เรามาชิลที่สระว่ายน้ำใช่ไหมเราก็เลยไลฟ์ให้ดูว่าที่นี่มันสวยมาก สวยมากจริงๆค่าห้องก็ไม่แพงแถมสระว่ายน้ำก็สวยวิวก็ดีติดทะเล ใครสนใจนะคะอยากจะมีวันหยุดอยากจะมี อะไรวะ holiday ที่ so wonderful ก็ ทักมา ได้เลย หวาน สวยใช่แป้งใช่ไหมล่ะที่สวย ดูดูดู อ่ะทีนี้ หน้ากูสว่างข้างหลัง ไม่โฟกัสซะอย่างนั้น นี่มัน holiday แป้งโกะนะ งดคุยเรื่องงานหนึ่งวัน <laughs> เหมือนกูมาทำงานอะไรอยู่เนี่ย Everything มีแต่ปัญหา Anything everything ถ่ายรูปดิพี่บิง แป๊บหนึ่งนะ
ไม่มี ไม่มีแดด
ถ่ายมาจากทางนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่พอพอเถอะ
อุ้ยกล้องนั้นก็สวย เร็ว อยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปบ้าง อินอยู่พัทยา ที่นี่สวยมาก ค่าห้องก็ไม่แพง เลิกเล่นก่อนเนาะ กลับฝั่งกล้องมืด ที่นี่สวยมากค่าห้องก็ไม่แพงด้วย แล้วก็ที่สำคัญ และจุง <laughs> ธรรมดาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ธรรมดา แล้วก็ที่สำคัญค่าห้องก็ไม่แพง แล้วก็ห้องก็สวยมาก แล้วก็ติดทะเลเป็นซีวิวทุกห้อง สามห้องนอน สองห้องน้ำ ดีงามพระรามแปด อะไรมึงเดินไปไหนอะ
เห็นกูจะบอกมึงต้องมีอาม่านั่ง
ไปไหนนะ
ไปนั่งบนเก้าอี้ของอาม่านั่งอยู่
อ๋อ มาใช้บริการได้นะคะคุณเพื่อน ราคาก็ไม่แพง แถมบรรยากาศก็ดีสวยไปหมด อะไรก็สวย คนก็สวยเหอะ ว่าทำไมมองไม่เห็นจอมันมัวอะไรขนาดนี้ล่ะ ขอโทษโทษโทษกดผิด จอมันทำไมมัว เอาจริง
มึง ตัวกูแทนมากเลย
แป้งก็มองไม่เห็น เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าจอมันมัวมาก เนี่ย เราก็มาตั้งตรงนี้สิ โง่จริงๆ ดูชะนีเพื่อนทำอะไร ดูชะนีเพื่อนทำอะไร อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ดูชะนีเพื่อน นางทำอะไรไม่เข้าใจ มีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่ขอตัวไปทำงานก่อน ทำงานอะไรอ่ะ มาทำงานกับแป้งไหมแป้งหา reception อยู่ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ มีใครอยากทำ reception มั่งที่โรงแรม พูดภาษาอังกฤษได้ก็โอเค ค่ะ Happy New Year ค่ะ สวัสดียุ้ยสนใจมาเที่ยวมั้งไหม อันนี้ซีตัสพัทยา สามห้องนอนสองห้องน้ำ สำหรับที่นี่แล้วก็วิลล่า วิลล่าก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกันเลยไปอีก แต่ตรงนี้ ชิล เผื่ออยากจะมาโรแมนติกกับพี่ปุ๋ย <laughs> มึงกูจะถ่ายให้ติดมึงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูหันหน้าให้ก่อนเอาได้เท่านี้ อ่ะ
มึงดีแล้วกูไม่ถ่าย กูว่ากูจ้างกล้องดีกว่า ฮายพี่ไม้สนใจ สนใจก็ booking ได้เลยค่ะ ลืมอะไรไม่ลืม สวัสดียุ้ย คิดถึงจุง คิดถึงเพื่อนจุง คิดถึงเพื่อนจุง นี่ไง พี่ลูกกุ้งเข้ามาพอดีรีวิวเลยเห็นไหม ใช้แล้วจักรแลขาวขาวกว่าหน้าอีก <laughs> พี่กุ้งหนูอะนะ อัดคลิปไปแล้วอันหนึ่งที่เป็นไลฟ์พูดจาเรื่อยเปื่อยได้ลองไปดูดิ โปรโมทเพราะของเขาดีจริงๆ แต่เดี๋ยวหนูจะต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอให้ชัดเจนแจ่มแจ้งอีกครั้งหนึ่ง อะไรเย้ย กูสวยใช่ไหมล่ะวันเนี้ย มึงเลยมาหัวเราะมึงดูความเซ็กซี่ของชุดว่ายน้ำกูด้วย <laughs> เรามาร้องเพลงกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วกูจะเริ่มร้องตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> นี่แหละ ธรรมดาไม่ได้มากหรอก แบบ normal แรดพอดีพอดีเหอะ ไม่เอากูไม่ฟัง มึงตั้งแต่จบมอเตอร์ไปกูเหงากับการร้องเพลงมาก กูไม่มีเพื่อนร้องเพลง เดี๋ยวกูต้องหางาน เอ็ม ซี คู่ก่อน หาเพื่อนร้องเพลง สวยใช่ไหม อยู่สระว่ายน้ำ ก็คิดถึงก็ดีไม่มีใครเมาด้วยเลย เพื่อนกู แม่งอาบแดดแบบตัวดำมาก กูงงมาก บอกอเมริกาแดดไม่แรงขนาดนี้ กูว่าอเมริกาแดดแรงกว่าอีก
มันหน้าหนาวมันก็ต้องเข้าใจ เห็นไหมตัวเงาเงาอย่างสวย
เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศของ ซีตัส network แม่งไม่ค่อยดี